นี่ถือชั้น ข้างบนแล้ว นี่นะคะ อันตรายมากนะคะนี่ โปรดอยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่ ของเจ้าหน้าที่นะคะ <laughs> นี่ ทางนี้แอคแล้ว พิชิตพาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายนะ
<laughs>
แคปเอาตรงนั้นเลยก็ได้ อย่าเพิ่งไปนะเด็กๆ
อย่าเพิ่งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพรจากถ้ำก่อนนะคะจากแม่ย่าก่อนนะคะ เรามาถึงถ้ำแล้วนะคะ
อีกทีนึง โอเค
ไปคุณไหม
อีกทีนึง ขออีกทีนึงตรงนี้สวย
ไปพอแล้วอย่าหลายที่หลาย
มุมนี้สวย
ไปคุณเข้าไป จะยกนิ้วโป้งทำไม <laughs> เอาตัวนี้สวยอันนี้ เช็คอินตรงนี้
ถึงแล้ว เอาให้หอมเลย
เอาไป ย้ายจุดครับ
ย้ายจุดย้ายจุด อุ้ยคุณดูขอนไม้บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเอา
โอ้
แล้วก็เลื่อยออกไปนะคะ
เฮ้ยอันนี้คือ
ดูดิรากไม้นะเห็นไหมมัน มาตาม เส้นเลยอ่ะ
จริงเธอ อ่ะ อันนี้รากไม้รากไทรเนาะ
ใช่เจ้าหน้าที่เขาบอก
เลาะตามหลืบเลย
ก็เลื่อยออกมาจากในถ้ำนะคะก็ได้แต่ก็เลื่อยออกมาเรื่อยๆก็มาขดตัวในมุมนี้ก็เลื่อยออกไปด้านล่างด้านนอกนะคะ
จากในถ้ำ
ออกมาแล้วมาขดอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ออกไป
นี่คือความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ
พยายามลัดเลาะออกไปให้ได้เนาะ
พอดี
<laughs> คือเขาจะเลื้อยลงมาก็ไม่นะแต่เขาก็ตามเลาะขอบไปเป็นแบบ
เลาะขอบเลาะขอบ
เป็นขอนที่มีขอบเขตมาก <laughs> เออ ไป เออ เขาจะแหกแหวกแนวก็ไม่นะเขาตามขอบไปอ่ะ เป็นเลื้อยที่มีขอบเขตจริงๆ
เรามาถึงถ้ำแม่ย่านาคลินธานีแล้วนะคะเราเข้าไปขอพรก่อนนะคะ
อุ้ย ว้าว
เข้า ใช่ค้างคาวมี
มา มาไหว้ขอพรกับลูก
นี้เลยนะคะก่อนเข้าขอพรถอดหมวกถอดรองเท้านะคะก็จะมีบทให้สวดตามป้ายเลยนะคะ
ว้าวอุ้ยเสียงกบ
ใช่ค่ะจะเป็นกบภูเขานะคะ
นั่นเสียงกบ
ขอพรนะครับ
กบภูเขาเหรอ
เขาเรียกว่าอย่างนี้
ก็คือเรามาถึงถ้ำแล้วนะคะนี่ถ้ำเรามาถึงถ้ำแม่ย่านาคลินธานีแล้วนะคะ
ถึงถ้ำแล้ว ครับ
เราสามารถขอพรได้หลายๆข้อนะคะจะมีบทให้สวดด้วยนะคะ
ครับ ขอพรกันทุกคน เสียงอะไรอ่ะ บทสวดก็มีนะฮะ มันมืดลงมาทางนี้ เข้านี้แล้วก็ ขอพร นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พอแล้วครับ
ขอพรเสร็จเวลาขอพรเสร็จอันนี้จะเป็นเสียงที่สองนะคะ เห็นรูปไหมนี่ค่ะดู เสียงที่สองจะอยู่ข้างล่าง
เอออันนี้ยังพอดูออกอยู่มันอยู่
ลงไปได้แล้ว ได้แค่ตรงนี้นะ
ลงได้เฉพาะนี้ค่ะคือไม่ให้ข้ามเชือก
อ๋อ
ตรงไหน
มาค่ะมา
ถ่ายรูปดูก่อน
ว่าเสียงตัวอะไร จำได้เฮิร์ตเฮิร์ตเฮิร์ต แล้วเอาเท่ากันนะ
ตรงไหนอะ
หรือว่าจะไปนั่งมุมนั้นให้ออถ่ายให้ก่อนไหม
ตรงไหน
ด้านตรงขาไอ้ใต้ ขาว
อ๋อ
ไปนั่งมุมนั้น
ได้ครับ ก่อนลงจากเขาเราขอพรเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ลงนะ
อ๋อยังไม่ลงใช่ไหม
ใช่ขึ้นตลอดนะคะ
เดี๋ยวเรา
ขึ้นอย่างเดียว
อันนี้อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
อ๋ออยู่ในถ้ำก่อนออกจากถ้ำเนาะ
ค่ะ
เราก็จะของ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเราได้มาถึงแล้วแล้วก็ขอให้สิ่งขอพรไปให้สมหวังดังปรารถนาให้ดังเหมือนของเพิ่นว่าเอ้าตีเบิ้ง3 บาทเมื่อกี้ค่อยตีไปแล้ว สาธุ อ้าวเด็กๆตี คนละ3 บาทเร็วลูก
<laughs> พี่ทันชอบ
นี่โบ
เหมือนอยู่แล้วอาจารย์จับ
โอเคห้อยไว้ ไปจากจุดนี้ก็ขึ้นไปอีกเนาะ ย้ายจุดครับย้ายจุด
ต่อไปเราไปพบเสียงที่ห้านะคะที่สองนะคะที่อยู่ในถ้ำ
เสียงที่5 ครับ ไปเดินทางกันต่อเลย
โอเค
<laughs>
เสียงนี้เป็นเสียงที่ห้านะคะ
นี่
เสียงนี้เป็นเสียงที่หกนะคะ 5 6
โอ้เสียงที่5เสียงที่6
นี่เสียงที่ห้า
ข้ามสัมผัสเลยนะ
มองยังไงประเด็น
อ่า
คือย้อนล่ะ
ฮะ
คือย้อน
มาที่เจดีย์
โอ้
มาครับ
เจดีมานี่ไงครับไปพิชิตเจดีนะ
เสียงที่ 5
โอ้
นี่คือเสียง
โอ
ที่5 นี่
้
สาธุบุญด้วยนะคะ
คือเสียงที่5
สาธุสาธุสาธุบุญด้วย
สาธุสาธุ
สาธุบุญ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
มองยังไง
นำบุญนำกัน
เสียงที่5 นะครับ ส่วนอีกด้านนี้คือเสียงที่6
นี้เป็นเสียงที่หก
มันมองยังไงล่ะ
ตรงนี้ก็เป็นหยดน้ำนะคะตรงนี้นะคะจินตนาการนะคะเห็นไหมคะเป็นหยดน้ำนะคะ
ตรงไหนเอ่ย
เห็นไหมเป็นรูปดำๆลอยนะคะเป็นหยดน้ำจินตนาการว่าสำหรับอจินตนาการว่าพระกำลังนั่งเศียรพญานาคอยู่
เออ ใช่เลย
ตรงไหนเอ่ย
เห็นไหมตรง อืม เขาดูออกเลย จินตนาการที่เป็นรอยดำๆ
ใช่ค่ะตรงนี้ต้องจินตนาการใช่ค่ะ
เออ เหมือนว่าพระนั่งอยู่เศียรพญานาค
ใช่
คือเป็นภาพแบบจินตนาการ
กล้องพ่อก็เก็บไม่ได้
ด้านล่าง
ในคาบ
ประเด็น
ก็จะเหมือนช้างนะคะจะมีช้างเห็นไหม
ของ อ่า พอมองอีกชั้นหนึ่งนั่นก็คือจะเป็นแบบช้างค่ะ
นี่คือเราจินตนาการ ใช่ค่ะ
เออใช่ไหม
ระหว่างเสียง
แล้วอันนี้มองยังไง
ที่5กับเสียงที่6เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเหมือน
อันนี้มองหรือว่ามองตัวนี้
ลักษณะเหมือน
หรือว่ามองตัวนี้
ที่เป็น
เออด้านล่างเนี่ยเหมือนช้างจริงด้วย
มันมองยังไงล่ะ
น้ำลงมา
เห็นไหมคะตรงนี้เราจินตนาการ
โอ้ยมองที่
เขาก็จะ
อืม
เกียดหรอเขาบอกว่าเป็นหัวงูมันมองไงล่ะหัว
เป็นอย่างนี้ตลอด ถึงแม้จะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวอะไรก็ประมาณนี้นะคะคือไม่ลด
ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ลบออกไปไหนเลย
ไม่ใช่ขึ้นลาเนาะจะเป็น
นี่ปาก
ไม่ค่ะก็
แบบนี้ตลอด
ไม่
เป็นแบบนี้ตลอดจะหน้าไหนเขาก็จะเป็นแบบนี้
ถ้าว่าลามมันจะลามไปเรื่อยๆแต่นี่ไม่
ใช่
จมูก
ลามมือคืออยู่ทรงนี้
ใช่ก็อยู่ตรงนี้ตลอด
ลักษณะก็คืออยู่แบบนี้ตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะต่อไปถ้าเราจะขอทรัพย์สินญาติของเราตรงนี้เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เลยตรงนี้ทำไมถึงว่าเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ตรงนี้จะเป็นพื้นทองพื้นระฆังของเขานะคะคือเขาเก็บสมบัติอยู่ในพื้นทองของเขาคือของระฆังของเขานะก็คือในมุมด้านหน้านี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ
กระเป๋ารับทรัพย์เลยค่ะ
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์ค่ะค่ะตัวนี้คือ
โอ้ นี้สำคัญนะทุกคน
นี่
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เปิดกระเป๋า
เปิด
เปิดกระเป๋า เปิดรับทรัพย์เปิดมาเปิด
รับรู้รับรับ
กระเป๋า
ลักทรัพย์
เพราะว่าเป็นว่าเป็นเหมือนทาง
เปิดกระเป๋ารับทรัพย์นะจ๊ะตรงนี้
เดินผ่านจุดนี้ต้องเปิดกระเป๋า ค่อยจะเปิดกระเป๋า
ใต้นี้นะคะ
ชมวิว
เลย เปิดกระเป๋ารับทรัพย์เรื่องเข้าเปิดกระเป๋า
รับเงินรับทองรับ กิจการงานรุ่งเรือง
หัว
มาค่ะ
มาย่างเข้า
มืดมืด มืดแล้ว
เข้าไปด้านข้างในนี้ตั้งนะโมสามจบเอ่ยชื่อตัวเองนะคะก็บอกจำนวนแม่ย่าว่าเราขอเท่าไหร่ ขอทรัพย์แม่ย่าเท่าไหร่นะคะ
อุ้ยทำไมเราเปิดแฟลชไม่ได้ทีนี้
คือขดขดแล้วก็ยกไข่ขึ้น เหมือนงูจงอางกำลังฟักไข่
ข้างบนคือหลังไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะข้างบนคือไข่ ตรงนี้คือลำตัวนะคะเขาเป็นหลังหลังก็คือขดขดขดแล้วก็ยก
ไอที่โผล่หัวออกมาเนี่ยคือหัวที่สามที่โผล่หัวออกมานี่คือหัวที่สามอ๋อเขากำลังขดตัวห่อไข่อยู่
สองคนอย่าดื้อได้พูดดีๆอย่าเล่น
นี่ อุ้ยดูนี่ค่ะ ดูนี่นี่นี่
เขียนที่เท่าไหร่นะ
เป็นเกลียวเป็นเกล็ดเลยนะคะ
สามนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลำตัวที่เขาเป็นหลังเป็นหลังนี่ก็คือขดขดแล้วก็ยกไข่ขึ้น เหมือนงูจงอางกำลังฟักไข่
ฟักไข่ขึ้นมาโอ้เขียนก็โผล่มาตรงช่องหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูใกล้ๆกันเนาะเขียนตรงนั้นเนาะนี่เดินขึ้นไปได้มันบอกนี่คือเสียนที่สามนะครับ
ไป ไปกันลูก
มองไงอ่ะ
ไข่เห็นไหมไข่ข้างหลังอันนี้คือลำตัวดูเก็บดูสิอันนี้สัมผัสได้ไหม
แต่แล้วก็ถือ
ครับดูลักษณะของเก็บเนาะหัวจะเป็นด้านโน้นข้างบนนี้จะเป็นไข่สวยป่ะ
นี่ไง
ขึ้นได้เดี๋ยวรอก่อนถ่ายรูปก่อน
เป็นเกล็ดเลยนี่ เห็นไหมนี่ ตรงนี้คือส่วนหัว
นี่ถ่ายตรงนี้อ่ะถ่ายช่องนี้อ่ะเดี๋ยว
กกไข่อยู่
มามากันอยู่ข้างหลังเพิ่นเนาะเพิ่นก็พันไข่ไว้เนาะ
นี่ ที่เรายืนนี่ ที่เรายืนนี่คือลำตัวเนาะท่านเจ้าหน้าที่เป็นบอกนะ ส่วนตรงนี้คือไข่นะคะ
เรามองจากข้างล่าง
ตรงนี้คือไข่แล้วส่วนตรงนี้คือช่วงหัวเขา เขากำลังหลับนะนอนฟักไข่อยู่นี่คือช่วงหัวนะคะ
มาเต็มๆแล้วด้านบนนี่ฮะ
เขานอนขดไข่ไข่ฟักไข่อยู่นะคะนี่
นี่คือไข่นะครับ
แล้วส่วนที่เราเหยียบนี่คือ
ใหญ่เลย
เป็นช่วงลำตัวนะคะนี่นี่คือส่วนที่ทุกชั้นส่วนของหินเนี่ยคือเป็นแบบว่าลำตัวของพญานาคลำตัวของงูยักษ์นะคะ คือให้เราจินตนาการว่านี่คือตัวท่านเนาะและมีหลายเสียนนะคะ มีมากกว่า9เสียนด้วย
บ่อชุบตัวพญานาคี
ด้านบนนี้มีบ่อชุบตัวด้วยนะคะ
บ่อชุบตัวนี่ลงไปอาบได้ใช่ไหม
ทางนี้ก็ไปบ่อชุบตัวนะคะ150 เมตรก็ถึงบ่อชุบตัวแล้วนะคะ แต่วันนี้เราไปไม่ได้นะคะก็คือปิดนะคะจะไปเปิดเดือน
ปิดแล้ว
1 กรกฎาคมนะคะ แล้วไปผานาคีต่อนะคะ
พานหิน
วันที่ 1 กรกฎานะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็แนะนำมาได้เนาะ
ค่ะ
นี่
เป็นบ่อชุบตัว บ่อเงิน บ่อทอง บ่อสิริมงคลนะคะ
บ่อชุบตัวพญานาคีเป็นเหมือนบ่อ
<laughs> นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นหินปลาวาฬหรือปลาฉลามตรงนี้จินตนาการนะคะ
บ่อปิดนะครับก็จะเปิด ที่1 กรกฎาคม
หินปลาวาฬ
ตันมองยังไงตัน
เหมือนไหม
มองไงตัน ไหนมองไงตัน
<laughs> ฮะ เห็นไหมเหมือนช่วงปากของปลาวาฬไหม
ปลาวาฬจะมีสอง
<laughs>
มันคือตัวอะไรตัน
ตัวนะคะ
เอเลี่ยนหรือเปล่า
นี่
ปลาวาฬมีสอง
เป็นหินปลา
ตา
ตัว
วาฬนะคะ
กับปากเห็นไหมนี่
นี่คืออะไรเอ่ย
มีตาอันนี้
ปลาวาฬมีสองตัว
เป็นหินปลาวาฬหรือปลาฉลามบางท่านก็บอกเหมือนปลาฉลามนะมีฟันเยียบออกมา
โอ้
นี่นะคะ
นี่ไงลักษณะเหมือนหิน
ค่ะ
ปลาฉลามฟันเจาะ
ปลาวาฬ หินปลาวาฬเนาะ
ต่อ
ปลาวาฬกับปลาฉลามนะ
อันนี้มีตาด้วยเนี่ยดู
ใช่ไหม
ค่ะ
ปลาดอรี่
โอ้ดูด้านข้างนี่
ไผ่ต้นนี้ทำคำเบ็ดได้นะ
คือใช่เลยนะนี่ เหมือนปลาวาฬนะครับเนี่ย
อืม
หินปลาวาฬ
ฮะ อะไรลูก
ลักษณะหิน
นี่อันนี้ตานี่ปากนี่
ด้านในก็จะเหมือนจะมีเศียรอีกเศียรหนึ่งแต่เราไม่นับเศียรอยากให้เข้าไปดูนะคะ
ฟัน ข้างในนี้ใช่ไหม
นี่พ่อนี่ตานี่ปากพ่อ
ไปดูเสียงต่อ
<laughs> ไปไปไปเร็วเร็ว ไปเร็ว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 
แต่นั้นเป็นแมงกะพรุนด้วย
มีอีกเสียนหนึ่ง แต่เขาไม่นับเสียนนะแต่เขา ว่ามันเหมือน
มองออกไหม
เพราะว่าเขาตรงขึ้นตามนี่
นี่ไง นี่ไง
ใช่
มองไง
แต่เราไม่นับเศียรนะคะทำไมถึงนี้ถึงก็เมื่อก่อนก็มีพระมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นะคะ
ไม่มีถุงดำ
เอามีเสียงนะครับแต่เขาไม่
ไปตันมองไงตัน
นั่นไง
ได้นับนะเพราะว่ามีเสียงเยอะนะเขาจะเอาแค่เลขมงคลก็คือ
ตาปาก
เลข
เลขเก้า
9 เสียนเนาะนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในเสียน
ค่ะ
ที่ค้นพบนะครับในลักษณะเห็นไหม ขออนุญาตตัดเส้น
ตันมองไงตัน
ลงมา
แต่อันที่จริงอ่ะตัวบนก็ใช่ตัวล่างก็ใช่นะ
เสียนแล้วก็มีตา มีร่องมีตา
ตัน
จะมองแบบจินตนาการนิดนึงนะก็
ตัน มองไง
คือเยอะจริงนะ
จะเป็นเหมือนครึ่งงูครึ่งงูครับเหมือนหัวงู ลักษณะหิน
ว้าว
ด้านในคืออะไร
อัศจรรย์ในแห่งการจินตนาการแต่ว่าเหมือนมาก เหมือนจริงๆในบางเสียนบางอัน
พระ
นะ ดูพี่เอกไปดูตัวเขากับตัวหิน
อันนี้คือหินไม่เห็นหินนี่คือหินอะไรสวยดี
โอ
อยากไปดูอึ่งอ่าง
้ อันนี้ก็แปลกแบกแนวนี่
โอ้ นี่คือจุดอะไรเอ่ย
จุดชมวิววิววิว
จุดเช็คอิน
โอ้
ขึ้นมาเร็ว
ทางลาดชันนะคะ
ถ้ำนาคีอำเภอบ้านแพง
อันตราย
จังหวัดนครพนม
แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบนะคะขึ้นเขา
ตอนนี้เรากำลังขยาย
ไทยแลนด์
สถานที่ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าหน้าฝนของเราจะเที่ยวเยอะนะคะตรงนั้นจะมาจุดจะแออัดก็เลยมาทำขยายมุมนี้ขยายถ่ายรูปนะคะ
อ๋อเป็นมุมถ่ายรูป
ว้าว
มาค่ะมาค่ะยังไม่
ตันมายังไม่เสร็จลูก
พี่ตันมาลูกมา มาลูกมา ยังไม่เสร็จนะ อันตรายลูกมา
ไป
เออใส
ไปจุดชมวิวก่อนเราไปเที่ยวจุดชมวิวเสร็จแล้วเราก็ย้อนลงมาลงผานี้ก็พบเศียรที่8กับเศียรที่4ต่อนะคะ
โอเค
ว้าว
เรายังไม่พบเรายังไม่หมดนะคะเศียรนะคะ
ว้าว
อุ้ยน่ากลัว เดี๋ยวเราทำโทรศัพท์ตกสักหนึ่งเครื่องด้วยกัน เฮ้ยนี่ไงตามบันไดอ่ะ บันไดที่เราเคยขึ้นมา ไม่ใช่นี่หว่าคนละอันกัน
อุ้ย น่ากลัว
จุดชมวิวแล้วก็ผานาคี
มีการลงหัวสวัสดิ์
นะ
ใจวิว
ตันมันเป็น
น่ากลัว มันสูงหลาย
นี่ที่นี่ขี่ม้าเป็นหน้าไหน นี่ตันเราเคยเดินทางนี้ไง นี่นะข้างใต้
โอ้โห แน่นอน ถึงแล้ว
ถึงผานาคีแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นผาที่1ตรงนั้นเป็นผาที่2นะคะ ด้านหน้าของเราเป็นภูเขาประเทศลาวนะคะ ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ
โอ้ เห็นภูเขาประเทศลาวด้วยคุณบอก
ว้าว สวย
จุดเช็คอินนู่น
จุดที่
<laughs>
ใช่ค่ะจะเป็นผาโน้น
จุดชมวิวมาดูกันเลย
อุ้ย
แต่ไปยืนใกล้หน้าผาเกินนะฮะแต่ว่าเขาก็มีที่กั้นอยู่แหละ
โอ้ตกแน่นอนที่กั้นแบบเนี้ย
กลัว กลัว กลัว
ประเทศลาว
กลัว กลัว กลัว
ตันเจ็บนี้ยัง
ด้านโน้นก็มีจุดชมวิว
นั้น นี่หลังคาแดงๆใช่ไหม
สองจุด
จุดนั้น
คิด
ฝั่งโน้น
จะเป็น
ว่าเหมือนอะไร
เป็นประเทศลาว
ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะ
<laughs> ตันลงปะไปโดดนู่นปะ
ฝั่งไหนเอ่ย
นั่นค่ะผานู้นค่ะ จะดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
ผาโน้นเหรอพระอาทิตย์ขึ้นผาโน้น โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น
ฮะ
จากฝั่งลาวฝั่งโน้นนะครับนี่คือภูเขาฝั่งโน้นเป็น
ประเทศลาวนะคะ
ประเทศลาวนะครับ
ตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงที่ขาวๆนะคะ
นี่ไงภาพ
โอ้
ดูสวยขนาดเลย
อุ้ย
อันนี้คือต้นอะไรต้นสะเบงเหรอ
แม่นค่ะต้นสะแบง
ต้นสะเบง อันนี้คือจุดที่เราเดินขึ้นมา
สวยมาก พูดไม่ออกเลย สวยมาก
มาแล้วจุดเช็คอิน
ค่ะ ขาอ่อนแรงคือสูงและสวยมาก
ถ้ำ นาคีอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมอันซีนประเทศไทย
นู่นไงน้ำตกนู่นไง
แนะนำให้มาด้วยทุกคนสวยงามดี
นู่นไงน้ำตกนู่นไง
มาดูด้วยตานะครับคุณจะรู้ว่าความสวยงาม
ต้องดูด้วยยาย
ด้านล่างนั่นไงที่เราถ่ายรูปกันอยู่ตรงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
ฉันนั้นเป็นนักกีที่สวัส
แล้วตรงจุดนั้น
ต้องดูด้วยยาย
ว้าว
ตันเจอยังตัน
เจออะไร
พี่ปูสะพายกระเป๋าแบบว่าเหมือนเด็กวัดมากเลย
สวัสดีครับ โอ้ยลูกศิษย์พระได้เลย
<laughs> อ่ะพี่ปูกับพี่ตังกอดคอกันดูวิวสวยดิลูก
ไปดิพ่อถ่ายรูปให้ปะ
ไปเข้ากัน
ยืนตรงนี้ อ่ะยืน
<laughs> ฉันยืดสุดแขนเลยฉันยืดสุดแขนเลย
จะยืดเท่าไรก็ไม่สุด ตัวสูง
อยู่นี่
อ่ะยังผานู่นผาที่สองจะถ่ายผานี้แล้วไปถ่ายผานู่นไหม ปะ
ไป
อ่ะ
โอเค
จะไปผ่านนี้ไหม
ต้องข้ามเหรอพี่ ข้ามไปไหม
กระโดดเลย
ไปค่ะ
มันเหมือนไกลไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไปตรงนี้คือ จะให้ออถ่ายรูปผานี้ให้ไหม
อ๋อให้พี่ยืนตรงนี้แล้ว
หรือว่าจะไปถ่ายผา
อ๋อ
ถ่ายให้
นู้นเลย
ได้พี่ถ่ายตรงนี้ให้ก็ได้เราไปยืนตรงนู้น
โอเค
แล้วเข้าตรงไหนนั่นบอก
เนี่ยตามทางตรงนั้น
ค่ะเข้ามา
อ๋อ
เลย
เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวออไปหา
ได้
โอเค
ครับ